สวัสดีค่ะ ดิฉันนางประภาพรบุญยโพ คติประจำใจคือความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เพราะว่าคิดว่าในส่วนนี้นะคะ ก็คือมันเป็นคติที่ทำให้เรามีความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ไม่ย่อท้อต่อการทำงานค่ะ บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2537 ตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านดอนมะซ่อม สำนักงานประถมศึกษาอำเภอเลิงนกทา สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดยโสธร ความภาคภูมิใจในการทำงาน การทำงานที่สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ภายใต้ความสำเร็จนั้น ได้รับความร่วมมือและการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆที่ยังทำงานอยู่ การทำงานให้ประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ได้เริ่มต้นที่ใคร แต่จะเริ่มต้นที่ตัวเราเอง เกษียณอายุราชการในตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ รองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญค่ะ